นโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทก่อนหน้านี้ แม้ถือได้ว่าต้นทุนแรงงานของไทยไม่ได้เป็นสัดส่วนสำคัญมากนัก เมื่อเทียบกับต้นทุนอื่นๆ เช่น ต้นทุนของวัตถุดิบ ต้นทุนจากปัจจัยทุน แต่อย่างไรก็ตามจะพบว่าอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเป็นจำนวนมาก จะได้รับผลกระทบทันที โดยอุตสาหกรรมดังกล่าว มีสัดส่วนต้นทุนจากแรงงานสูง เมื่อเทียบกับต้นทุนการผลิตรวม ดังนั้นเมื่อต้นทุนแรงงานเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ต้นทุนรวมสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงมิได้ แม้ว่านโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาท จะส่งผลดีต่อการใช้จ่ายภายในประเทศ จากการที่กลุ่มแรงงานที่มีรายได้ต่ำ ที่ส่วนใหญ่มีพฤติกรรมแนวโน้มจะจับจ่ายใช้สอยมาก เมื่อมีระดับรายได้เพิ่มขึ้น แต่ทุกนโยบายก็มีข้อด้อยที่ผู้กำหนดนโยบายต้องพิจารณาเช่นกัน ซึ่งรัฐบาลควรจะต้องหาแนวทางป้องกันกับผลกระทบต่อภาคการผลิตและแรงงาน ปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการดำเนินนโยบายดังกล่าวคือ การปิดกิจการและปัญหาการเลิกจ้าง เนื่องจากนโยบายการปรับค่าแรงขั้นต่ำจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อต้นทุนการผลิตของผู้ประกอบการโดยเฉพาะขนาดกลางและขนาดย่อม และอาจประสบกับปัญหาขาดแคลนแรงงาน ในอุตสาหกรรมที่ตั้งอยู่ในเขตที่มีค่าจ้างสูง แม้แต่การเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าอีกด้วย ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาท ใครรอด ใครรุ่ง ใครร่วง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสวนานะครับ รายการนี้ชื่อว่ารายการสร้างบ้านแปลงเมือง จะเกิดขึ้นที่สถานี New Vision ของเรานับตั้งแต่นี้ไปนะครับ เราจะพยายามจัดให้ได้สัปดาห์ละครั้ง แต่ว่าหากว่าหัวข้อหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ ยังไม่งวด เราก็อาจจะจัด 2 สัปดาห์ต่อครั้งก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์นั้นจะน่าสนใจเพียงใดนะครับ แต่ว่าการสร้างบ้านแปลงเมืองนั้นเป็นทั้งภาษาปัจจุบันแล้วก็ภาษาสมัยโบราณนะครับทำให้เราได้เห็นว่าสมัยโบราณนั้น เวลาที่เขาจะมีการสร้างบ้านแปลงเมือง จะต้องมีการระดมความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ ใช้ทุกภาคส่วนของสังคมเข้ามาร่วมสร้าง จะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ที่สั่งการคงเป็นไปไม่ได้ รายการนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะสรรหาตัวแทนจากทุกภาคส่วนนะครับเข้ามาร่วมกันที่จะเป็นวิทยากรในแต่ละเหตุการณ์สำหรับ การขึ้นค่าแรง 300 บาทนั้นนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี 2556 เป็นต้นมานะครับแน่นอนว่าตอนนี้ขึ้นพร้อมกันทั้งประเทศแล้วนะครับทำให้เหตุการณ์ต่างๆนั้นเรียกว่าฮอตกันมาเลยทีเดียวนะครับอัตราเงินเฟ้อก็ขึ้นสินค้าก็แพงขึ้นตามมานะครับและที่สำคัญก็คือหลายคนฉลองปีใหม่ทั้งน้ำตานะครับเพราะว่ามีการปิดโรงงานปิดกิจการแล้วตัวเองก็ตกงานด้วยแต่ก็ยังมีอีก หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เป็นปัจจัยบอกว่าจริงๆแล้ว ที่โรงงานเหล่านั้นปิดเพราะว่า เตรียมจะปิดอยู่แล้วก็เป็นไปได้วันนี้เราจะมาหาข้อเท็จจริงกันนะครับว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และสถานการณ์ปัจจุบันและนับต่อจากนี้ไปเราจะต้องเผชิญกับอะไร แขกรับเชิญของเรามาจากเรียกว่าครบทุกภาคส่วนจริงๆนะครับขอแนะนำท่านแรกก่อนเลยนะครับข้างๆผมนะครับทางซ้ายมือของผมหรือว่าทางขวามือของคุณผู้ชมนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงานฝ่ายการวิจัยทรัพยากรมนุษย์และพัฒนาสังคมสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI ดร.ยงยุทธ แชล่มวงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณจรศักดิ์ครับ
ท่านต่อมานะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักคุ้มครองแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานคุณปฐมเพชรมณี สวัสดีครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับเรียกว่าแหมเปิดรายการแล้วเพิ่งจะมาถึงหมาดๆเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าจะต้องไปดูแลแรงงานในภาคของผู้ใช้แรงงานจริงๆนะครับท่านเป็นเลขาธิการสมานฉันท์แรงงานไทยและกลุ่มผู้ใช้แรงงานสระบุรีและก็ในพื้นที่ใกล้เคียงคุณบุญสมทาวิจิตร สวัสดีครับทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่สถานี New Vision ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับและนับต่อจากนี้ไป ท่านทั้งหลายก็จะเป็นแขกประจำของเรา <laughs> ผมขอเรียนถามดร.ยงยุทธ แชล่มวงศ์ก่อนเลยนะครับ
ครับ
สถานการณ์ณปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
คือตัวเลขที่ออกมามันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับจากถ้าจากภาคประชาชนหรือจากภาค NGO ก็จะมาจากตัวเลขหนึ่งมาจากภาครัฐก็จากตัวเลขหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI น่าจะนะครับเชื่อแน่ๆว่าหลายคนก็คงจะให้ ความสำคัญแล้วก็เชื่อถือได้ ในระดับต้นๆกันเลยทีเดียวสถานการณ์ปัจจุบันตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ครับผมสำหรับผู้ที่ตกงานสำหรับธุรกิจที่ปิดไปครับ
ครับเราต้องเข้าใจนะว่า ค่าแรงนะฮะเป็นส่วนที่สำคัญของแรงงานซึ่งแรงงานเนี่ยจะมีมากน้อยก็ขึ้นกับสภาวะเศรษฐกิจนะฮะเพราะว่า สภาวะเศรษฐกิจเป็นตัวบอกว่า จะดูดซับแรงงานได้เท่าไหร่นะแรงงานเองจ้างงานตัวเองไม่ได้ต้องมีคนมาจ้างใช่ไหมครับมันเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันมีส่วนที่เกิดขึ้นจาก
ครับ
ภาพรวมคือทั้งผมใช้ภาพรวมของมหภาค ซึ่งภาพรวมมหภาคนี้จะเป็นผลกระทบจาก300 บาทซึ่งเราขึ้นเมื่อเดือนมกราคมนะฮะ ส่วนระยะสั้นเนี่ยทางฝ่ายผู้ที่มาร่วมรายการวันนี้อาจจะให้ข้อมูลได้แม่นยำกว่านะฮะแต่สิ่งที่เราพูดถึงที่ผมจะพูดถึงต่อไปมันเป็นข้อมูลในแง่ของมหภาคในแง่ภาพรวมว่าผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการที่เรา ขึ้นค่าแรงไป300 บาทเนี่ยมันมีส่วนทำให้ตัวเศรษฐกิจของเราเนี่ยก็จะถูกกระทบพอสมควรถ้าเกิดเราไม่แก้ไข
ครับ
นะฮะโดยประเด็นแรกก็คือว่า ในส่วนของการเติบโตของประเทศเราเนี่ยก็อาจจะ ลดลงได้ 1-2% ยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเนื่องจากว่าการบริโภคการส่งออกการใช้จ่ายต่างๆพวกนี้ถ้าเกิดเราไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยเรายังทำเหมือนเดิมนะครับแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาที่เราทำให้การเติบโตเศรษฐกิจเราโตได้ 4% กว่าในปี 55 เนี่ย มันได้มีการปรับตัวเมื่อตอนที่เราขึ้นไปเมื่อเมษาที่แล้ว นะขึ้นไป 40% และ 7 จังหวัดได้รับ300 บาทไปแล้ว
ครับ
นะครับคราวนี้เรามาเก็บตกอีก70 กว่าจังหวัดเนี่ยนะครับผลกระทบทางเศรษฐกิจเราเนี่ยแต่การประมาณการในปี 56 เนี่ยมันก็จะเห็นว่า ดีขึ้นกว่าเดิมนะแต่ว่าการที่จะดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันมีข้อสมมติฐานที่สำคัญมากที่อยู่ในนั้นก็คือข้อสมมติฐานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภาพหรือประสิทธิภาพแรงงานเนี่ย
อืม
จากการศึกษาของเราเนี่ยเราให้ผลิตภาพโตได้เราลองดูว่าถ้าผลิตภาพโตประมาณ 8% นะฮะผลกระทบในทางลบไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งออกการบริโภคภายในประเทศ ในเรื่องของค่าครองชีพอะไรต่างๆพวกนี้ นะก็จะมีผลที่น้อยลงหรือทางลบที่น้อยลงหรือเกือบจะไม่มีเลย
ครับ อื
นะครับแต่คราวนี้โจทย์ว่าจะเพิ่ม
ม
8% ได้ยังไงก็ขึ้นกับผู้แทนที่มาที่นี่นะครับฝ่ายของกระทรวงแรงงานฝ่ายทางราชการและก็ฝ่ายทางด้านของแรงงานเองเนี่ย
ครับ
ในเมื่อได้ค่าจ้างสูงแล้วจะทำปรับตัวยังไงเพื่อจะช่วยนายจ้างให้
ครับ
productivity ขึ้น 8% ได้นะในกระบวนและในช่วงปีที่ผ่านมามีทั้งน้ำท่วมมีทั้ง
อืม
ในส่วนของ การปรับตัวของอุตสาหกรรมในรอบแรกเนี่ยมันมีการเพิ่มประสิทธิภาพไปส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วข้อสมมติฐานของเราคือถ้าประสิทธิภาพขึ้นประมาณ 3% เนี่ยนะผลกระทบในทางลบที่เกี่ยวข้องกับที่มีต่อค่าจ้างเนี่ยนะก็อาจจะเบาลงนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วตอบคำถามคุณขจรศักดิ์ก็คือว่าการจ้างงานเนี่ยไม่ว่าท่านจะปรับ
ครับ
productivity ยังไงเนี่ยจะมีคน2กลุ่มที่ถูกกระทบ
อืม
นะคือกลุ่มคนที่มีทักษะสูงนี่จะกระทบน้อยหน่อย
ครับ
นะอาจจะสัก 2-3% ในภาพรวมนะฮะ แต่ว่าอันที่ห่วงมากที่สุดก็คือกลุ่มของแรงงานระดับล่าง
อืม
นะฮะแรงงานระดับล่างเนี่ยเราคาดว่าอาจจะกระทบประมาณ 10% ขึ้นไป นะฮะซึ่งภาพตอนนี้ยังไม่ปรากฏนะฮะแต่เรากำลังมองภาพรวมที่จะเกิดขึ้นทั้งปีนะฮะซึ่งจะแม่นยำหรือไม่แม่นยำเนี่ยก็ขึ้นกับสถานการณ์ว่าทางราชการเองจะหามาตรการในการปรับปรุงแก้ไข
ครับ
นะฮะช่วยเหลือผู้ที่ถูกกระทบได้อย่างไร
ครับ
ถ้าช่วยเหลือผู้ถูกกระทบได้มากเนี่ย ในส่วนของผลกระทบในทางลบในส่วนของการจ้างงานที่ลดลงก็อาจจะไม่ลดมากขนาดนี้นะครับ
ครับ
สิ่งที่เราเห็นที่ข้อมูลสถิติที่ชัดเจนเลยเนี่ยเป็นข้อมูลสถิติของสำนักงานสถิตินะในการปรับรอบแรกเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ในส่วนของ การจ้างงานในรอบแรกเนี่ยนะฮะ เมื่อตอนที่เราขึ้น7จังหวัดเนี่ยนะฮะมันมีผลกระทบในทุกภูมิภาคนะครับจริงอยู่นะการจ้างงานโดยภาพรวมยังขึ้นอยู่ประมาณ 0.5%
ครับ
นะครับแต่เมื่อพิจารณาในแง่ของ ในส่วนของแรงงานบางกลุ่มที่เป็น SME หรือขนาดใหญ่แล้วเนี่ย ส่วนที่จะมีลักษณะของแรงงานที่ลดลงไปเมื่อช่วงแรกเนี่ยประมาณ 1-2% เนี่ยนะฮะก็คือในกลุ่มของแรงงานที่มีคนงานไม่เกิน49 คน
ครับอืม
นะฮะอันนี้เป็นช่วงแรกที่มีผลปรากฏขึ้นมานะฮะคราวนี้ผลปรากฏขึ้นมาถามว่าคนที่ลดลงเนี่ยมาจากไหน นะคนที่ลดลงมามันจะมี2ส่วนนะฮะ
อือฮึ
ส่วนของคนที่ว่างงานที่เพิ่มขึ้นประมาณแสนคน แสนกับ 7,000 คน นะเปรียบเทียบไตรมาสที่2ของปี54กับไตรมาสที่2ของปี55คือเมื่อเราเริ่มใช้
ครับ
คล้ายๆว่า300 บาทแรกก็คือ7 จังหวัดนะฮะ
ครับ อืม
มันจะมีผลทำให้ คนในส่วนของว่างงานเนี่ยคือส่วนว่างงานที่ ยังไม่ได้เข้าทำงานใหม่เนี่ยจะเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูง
ครับ
นะฮะ เพราะว่า มีการปรับตัวในกระบวนการของ SME แล้วยังไม่ยอม ใช้ฟรีตำแหน่งใหม่ไปก่อนยังไม่ยอมรับคนในตำแหน่งใหม่
อืม
แต่ว่าจะใช้คนในตำแหน่งเดิม
ครับ
หรือคนในตำแหน่งเดิมเนี่ยจะถูกเขาเรียกว่า realignment readjustment อะไรก็แล้วแต่ในกระบวนการการผลิตเขาจะปล่อยคนที่ ค่าจ้างสูงทักษะต่ำ
ค่าจ้างสูงทักษะต่ำ
ทักษะ ออกไปก่อน
ออกไปก่อนคือถ้าออกก็ออกเลย
พอออกเลย
แล้วก็ไม่รับเพิ่ม
ไม่รับแล้วไม่ออกเลยคือทำตัวให้ผอม
อืม ครับ ทำตัวให้ผอม
กระบวนการทำตัวให้ผอมเนี่ยตัวเลขมันถึงปรากฏออกมาว่าในรอบแรกเนี่ยมันเริ่มมีปรากฏว่า
อืม
แต่ ส่วนว่าจะปิดกิจการจริงๆเนี่ยก็คือตัวเลขทางกรมสวัสดิ์หรือทางผู้แทนที่มาจากที่นี่นะฮะแต่อันนี้เป็นตัวเลขที่สำนักงานสถิติสำรวจนะครับว่ามันจะมีผลกระทบต่อในกลุ่ม
ครับ
SME แต่ในกลุ่มขนาดใหญ่นี้ไม่ได้มีผลกระทบนะครับการจ้างงานยังเพิ่มขึ้นอยู่นะขนาดใหญ่นี้เพิ่มขึ้นมากเลยซ้ำ หรือว่ากลุ่มที่200คนขึ้นไปขึ้นนั่นเกือบ
อืม
8% นะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นไปมากนะครับแต่ส่วนที่เราห่วงอีกนิดนึงก็คือว่าคนที่ทำงานต่ำระดับ
อืม ครับ
ภาพของการไตรมาสที่2ปี54กับไตรมาสที่2ปี55เนี่ยคนที่ทำงานต่ำระดับก็คือทำงานไม่ถึง35ชั่วโมงเราลองดูที่คนงานไม่ถึง30ชั่วโมงทำงานไม่ถึง20ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ทั้ง3กลุ่มเนี่ยนะมีลักษณะการทำงานต่ำระดับที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น
อืม
ผลงานวิจัยของเราเนี่ยเราดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการเนี่ยมันมีกระบวนการของการเคลื่อนย้ายคนเกิดขึ้น ในระหว่างภาคที่เป็นทางการกับภาคที่ไม่เป็นทางการคำว่าภาคเป็นทางการก็คืออย่างเกษตรอย่างเงี้ย
อืม
นะเกษตรเรามีคนใน39ล้านคนที่เป็นกำลังแรงงานเนี่ยเกษตรมีอยู่ประมาณ15ล้านคน
ครับ
มันมีคนเขาเรียกว่ามี mobility เกิดขึ้นคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมอาจจะ อาจจะกลับไปทำงานที่แถวบ้าน
ครับ
นะฮะ เหมือนก็คุยกับท่านประถมเมื่อสักครู่นี้อยู่สบายขึ้นอยู่กับครอบครัวนะฮะผลบวกในด้านสังคมที่สูงขึ้นคืออยู่กับครอบครัวอบอุ่นนะแต่ว่าลักษณะงานที่ทำเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะงานที่รับแรงงานไปทำที่บ้าน
ครับ อืม
ลักษณะงานที่เป็น piece work ลักษณะงานที่ไปช่วยเหลือเกษตรกรรมซึ่งส่วนนี้เขาก็จะไปได้รายได้จาก นโยบายรัฐบาล ข้าวเกวียนละ 15,000 หรือเฉลี่ยเขาก็ได้ประมาณ
ครับ
12,000 อะไรก็แล้วแต่ว่าข้าวพันธุ์มันต่างกันนะฮะอะไรต่างพวกนี้
อื มครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็อาจจะแต่ว่าข้าวเนี่ยได้เป็นฤดูกาลเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาก็คือว่าในกลุ่มเราที่เราห่วงก็คือว่าผลกระทบของเขาก็คือเขาอาจจะไม่ได้รายได้เต็มที่
ครับ ครับ
เมื่อเขาย้ายไปอยู่ในภาคที่ไม่เป็นทางการทางเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่าเป็นการว่างงานแฝงอย่างหนึ่งเหมือนกันคือทำงานได้ไม่เต็มที่ไม่ถึง40เท่าไหร่นะ48
อืม ครับ
ชั่วโมง
ครับ
นะในหนึ่งสัปดาห์อย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับคุณผู้ชมครับ เริ่มมาก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของตัวเลขซึ่งอาจจะไม่ตรงกับที่เราได้รับมาก็เป็นได้นะครับซึ่งทางด้านของดร.ยงยุทธ ชแลมวงศ์จาก TDRI เองก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวเลขแฝงบ้างละหรือว่าทางแรงงานซึ่งลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นสำหรับ SME ที่ ใช้แรงงานไม่ถึง
บางกลุ่ม
บางกลุ่มไม่ถึง40ไม่ถึง50คน
ไม่ถึง 50 คนใช่ครับ
นะครับพวกแรงงานพวกนี้ไปก่อนแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีอื่นๆใดเดี๋ยวเราจะไปฟังจากภาครัฐแล้วก็จากภาคของแรงงานกันบ้างแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะพูดคุยแล้วก็ฝากคำถามกับเราได้นะครับที่เบอร์ 029649078 นะครับ 029649078 หรือว่า 087 673 5552 นะครับ 087 673 5552 หรือจะใช้วิธี SMS ก็ได้ด้วยการพิมพ์ NV เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วก็ส่งมาที่ 4642233 นะครับมี 2 ช่องทางนะครับก็คือโทรศัพท์หรือว่า SMS ก็ได้นะครับที่จะฝากคำถาม ถึงวิทยากรท่านใดท่านหนึ่งจาก 3 ท่านนี้นะครับ ผมเชื่อแน่ๆว่าวันนี้มีคำตอบแน่นอนถ้าจะใช้วิธีทางโทรศัพท์นะครับ 029649078 หรือว่าจะเป็น 0876735552 หรือว่าจะ SMS ก็ได้ด้วยการพิมพ์ NV เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วก็ส่งมาที่ 4642233 รายการของเราเริ่ม เมื่อเวลา 14 นาฬิกานะครับและก็จะไปปิดการเสวนาสดในเวลา 16 นาฬิกา 2 ชั่วโมงเต็มนะครับเรียกว่าเราได้คำตอบแน่นอนเอาละครับเราจะมาคุยกับทางด้านของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานคุณปฐมเพชรมณีนะครับถึงภาพรวมของเหตุการณ์นับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปีนี้ครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็เรื่องเกี่ยวกับปรับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยครับ ทางกระทรวงแรงงานนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ก็ได้มอบหมายกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ ได้ติดตามข่าวสารทุกระยะนะครับ ไปทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการกับลูกจ้างนะครับ ตั้งแต่ 1 มกรามานะครับ เราก็ติดตามข่าวทุกวัน ตัวเลขที่เกิดจากการลดคนงานลงนะครับอยู่ในจำนวนที่ไม่ใช่ค่อนข้างน้อยน้อยมากครับน้อยมากครับครับ
อืม
รายงานมาทุกวันที่กรมนะครับ ตั้งแต่1 มกรามาจนถึงเมื่อวานเนี่ยครับนะ เราเก็บรวบรวมตัวเลขการลดคนงานคือการเลิกจ้างนะครับ มีทั้งหมด15แห่ง ที่ว่าเลิกจ้างไม่ใช่ปิดโรงงานนะครับคือเลิกบางส่วนเช่นมี150คนอาจจะลดไปสัก7คน8คน
ทั้งประเทศเลยมีแค่15แห่ง
ที่มาถึงผมนะครับ
โอ้ครับ
เนื่องจากค่าจ้างขั้นต่ำตั้งแต่1 มกรามานะครับเราพูด1 มกรามานะครับ
เลิกจ้างเนื่องจากค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มขึ้น
เลิกจ้างมาเขาบอกว่ามีทั้งหมด15แห่ง
อืม
นะครับลูกจ้างทั้งหมด 1,037 คน
1,037 คน
นะครับแล้วก็แยกออกเป็นเลิกจ้างเนื่องจากว่าผลกระทบโดยตรงเลยครับว่าค่าจ้างขั้นต่ำเขาปรับ สู้ไม่ไหวนะครับเล็กๆนะครับ ก็มีการลดไป7แห่ง
อืม ครับ
ลูกจ้างแค่435คน
ครับ
คือบอกแล้วไม่ใช่ปิดทั้งโรงงานเข้าใจไหมครับอย่างที่ลดน้ำหนักเรียกว่าลดน้ำหนัก
ครับ
ลดน้ำหนักให้ผอม
นะครับดาวไซด์ลดได้ผอมนะครับรีดไขมันออก
รีดไขมันออก
ครับ
ครับ
แล้วก็ที่เลิกจ้างเนื่องจากผลกระทบอย่างอื่นนะครับใน15แห่งนี้คือ8แห่ง เช่นไม่มีออเดอร์นะครับตอนนี้ปัญหาใหญ่คือไม่มีออเดอร์หรือขาดสภาพคล่อง เรียกว่าเป็นเรื้อรังมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้วนะครับแต่ไม่ใช่เพิ่งตอนนี้นะครับ
ครับ
ใช่ใช่
เลยมาออกตอนนี้นะครับก็คือ ที่ปิดกิจการไปเลย3แห่ง นี่เลิกเลย186คน
อืม ครับ
แล้วก็มีเลิกบางส่วน5แห่งลูกจ้าง416คน
ครับ
ก็คือเรียกว่าดาวไซด์ลดน้ำหนักอย่างที่อาจารย์ว่านะครับ
ครับ
แล้วเราดูตัวเลขปกติการจ่ายค่าจ้างจะมี2รูปแบบ ถ้าลูกจ้างรายวัน15วันจ่ายครั้งหนึ่ง ก็ตัดวิกก็เรียกว่าตัดวิก1ถึง15อาจจะจ่าย17 18หรือ
ครับ
20การรายเดือนจ่ายสิ้นเดือน
ขยับไปหน่อย
รายเดือนจะจ่ายสิ้นเดือน1 ถึง15เราก็นั่งดูตัวเองว่าจะมีข่าวที่แบบอึกระทึกคึกโครมไหม
อืม ครับ
ว่ามีการ ผลกระทบเพราะค่าแรงจะต้องจ่ายแล้ววันที่1ถึง15จ่ายวันที่20อย่างช้างวดแรกต้องจ่ายแล้ว
อืม
ก็ตัวเลขยังนิ่งปกติ
ตัวเลขยังนิ่งอยู่เลย
ในตัวเลขการเลิกจ้างนะครับเพราะผมเชื่อว่า
ครับ
ผู้ประกอบการเองนะครับเขาได้มีการเตรียมตัวมาตั้งแต่รอบแรกแล้ว คือ1 เมษายนนี้เขาก็เริ่มปรับตัวแล้ว เหมือนคนที่เริ่มลดน้ำหนักก็เริ่มวอร์มแล้วนะครับ
ครับ ที่บอกว่าเริ่มปรับตัวตั้งแต่1เมษายนนี่จริงๆแล้วปรับตัวเฉพาะ7จังหวัดหรือว่าผู้ประกอบการเขาเริ่มปรับตัวกันไอการปรับตัวกันนี่ก็คือ1เลิกกิจการไปตั้งนานแล้วหรือว่าย้ายไปแล้วครับ
ครับ ไม่ครับไอ้รอบ7จังหวัดรอบแรกไม่ค่อยน่าหนักใจเพราะค่าจ้างขั้นต่ำมันใกล้เคียงอยู่แล้ว
ครับ
กรุงเทพปริมณฑลอย่างภูเก็ตก็สูงอยู่แล้ว
ครับ
ตัวเลขการเลิกจ้างก็ไม่รุนแรงไอ้ที่ว่าปรับตัวก็คือเช่นการลดค่าใช้จ่ายการปรับเปลี่ยนกระบวนการอะไรต่างๆนะครับอันตัวเลขเมื่อคนเตรียมตัวที่จะวิ่งอะครับ
ครับ
นะเขาก็ต้องมีการวอร์มมีการเล่นมาก่อนแล้วเพราะตัวเลขเหล่านี้ก็จะปรับตัวกันเขาก็จะพูดคุยกับลูกจ้าง
ครับ
นะครับพูดคุยกับลูกจ้างว่านะ ถ้าคุณไม่ปรับตัวเรื่องฝีมือแล้วก็ต้องมีการลดลงเขาก็จ่ายค่าชดเชยกันไป
ครับ
แล้วเขาก็ให้ไปฝึกอาชีพก่อนนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นก่อนหน้าวันที่1นะครับเพื่อว่าจะได้ไม่ตรงอัตราใหม่
ครับ
มีอยู่จังหวัดหนึ่งแถวบุรีรัมย์นะครับ
อืม
เป็นโรงงานเย็บผ้าเขาก็มีการทดสอบว่าฝีมืออยู่ขั้นไหน
ครับ
ถ้าฝีมือไม่ถึงขั้นก็บอกว่าจำเป็นต้องลดน้ำหนัก ก็คือเลิกจ้างไปจ่ายค่าชดเชย
ครับ
แต่ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับให้ไปฝึกฝีมือกับกลุ่มพัฒนาฝีมือแรงงาน
ครับ
ยกฝีมือขึ้นมาเมื่อไหร่ที่คุณเทสมาเทสใหม่แล้วคุณอยู่ระดับที่ดีขึ้นเขาก็รับอีก นะครับ
สรุปแล้วมีตัวเลขนิดเดียวเอง
ครับตัวเลขที่มาถึงตัวเลขที่ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นระดับแค่นี้ทีนี้ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ยังไม่ถึงกับเรียกว่าสมบูรณ์ที่สุด
ครับ
ตัวเลขที่จะชัดเจนคือตัวเลขจากสำนักงานประกันสังคม
อืม
เพราะยังไงคนที่ถูกเลิกจ้างเงินลาออกจะต้องไปแจ้งผู้ประกันตนกับสำนักงานประกันสังคมอันจะตัวเลขจะออกเมื่อหลังจากนี้ไปสักเดือนหนึ่งถึงจะรู้
ครับ
ว่าตัวเลขการออกจากงานมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ตัวเลขที่เราได้รับสดๆทุกวันก็อยู่ในระดับเช่นอย่างนี้นะครับ
ครับ
เราถือว่าไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับ
ไม่ได้รุนแรงอะไรปรับตัวมาตั้งแต่พอทราบข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วด้วย
ไม่รุนแรง ครับส่วนใหญ่ที่มีข่าวว่าเมื่อต้นปีที่ว่าเลิกจ้างส่วนใหญ่เป็นการเลิกมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับ
เลิกตั้งแต่พฤศจิกาธันวาแต่ค่าแรงยังไม่ทันได้จ่ายขอผ่อนจ่ายมา เลิกออกตอนนี้
ออเดอร์ไม่มีบ้างอะไรแบบนี้
ครับแต่ที่เลิกจ้างก็แบบตรงๆตั้งแต่หนึ่งมาก็มีแค่นี้เองครับ
ครับเลิกจ้าง15แห่ง 1,037 คนแล้วก็ยังแบ่งเป็นส่วนต่างๆนิดหน่อยถ้าปิดกิจการจริงๆมี3แห่งเอง
ครับ ครับผมและลูกจ้างที่ปิดนั้นก็186คน
180 กว่าคน
นี่ตัวเลขหลัง1 มกรานะครับ
<laughs> เอามาถึง แรงงานบ้างคุณบุญสมครับ ในฐานะเลขาธิการสมานฉันท์แรงงานไทยแล้วก็เป็นประธานกลุ่มผู้ใช้แรงงานสระบุรีแล้วก็ใกล้เคียงด้วยคุณบุญสมคิดว่าตัวเลขจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีเท่านี้จริงๆหรือไม่
ครับก็สวัสดีนะครับท่านอาจารย์ท่านผู้ดำเนินรายการนะฮะ
ครับ
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องสถานการณ์ด้านแรงงานนะครับ ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า ไม่ว่าจะ300หรือ ไม่300นะครับเรื่องของสถานการณ์ด้านแรงงานเนี่ยต้องยอมรับว่าลูกจ้าง ส่วนใหญ่นะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่า บางสถานการณ์เนี่ยลูกจ้างไม่ว่าจะวิกฤตอะไรลูกจ้างจะถูกผลกระทบก่อนอันดับแรกนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับทางสมานฉันท์แรงงานไทยเราเองก็ได้มีการติดตามในประเด็นเรื่องของ ผลกระทบ มันจะเกิดขึ้นหรือไม่หลังจากมีการปรับค่าจ้าง 1 มกรานะครับต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเดือนเมษาปีที่แล้วมันก็ได้มีการปรับมาแล้วนะครับซึ่งข้อมูลต่างๆที่คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยได้รวบรวมแล้วเราก็ตั้งศูนย์ในการรับเรื่องนะครับตัวเลขเองนะครับก็คงจะไม่แตกต่างจากที่ท่าน
ครับ
ผอ.ได้นำเสนอแล้วก็ท่านอาจารย์นะครับในมหาภาพภาพรวมแต่ถ้ามองลึกลงไปในจุดเล็กๆหรือว่าในความเป็นจริงในพื้นที่นะครับ ในส่วนของการเลิกจ้าง ส่วนใหญ่นะครับ ทางผมว่ากระแสสังคมส่วนใหญ่ จะจับประเด็น300มาเอามาเป็นประเด็นว่าเอ๊ะการเลิกจ้างการ ให้ลูกจ้างออกจากงานลอยแพเหล่านี้ มันจะไปโยงกับเรื่องของ300 บาท นะครับเพราะว่ามันจะมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาประกอบอย่างเช่นราคาสินค้าขึ้นราคาอุปโภคบริโภคพวกสินค้าพลังงานเนี่ยมันขึ้นเพราะว่ามันไปผูกติดกับเรื่องของค่าจ้างนะครับ
ครับ
ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยนะครับเท่าที่มีข้อมูลมานะครับ จากที่ท่านผอ.บอกว่าพันกว่าณตอนนี้แล้วก็ผลกระทบจริงๆเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างในเขตจังหวัดสระบุรีที่ผมดูแลอยู่ใกล้ชิดเนี่ยนะครับ จริงๆนายจ้างเองเนี่ย ยอมรับโดยตรงนะครับว่าไม่ได้เกี่ยวกับ300นะครับอย่างเช่นบริษัทการเมนแห่งหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวครับผลกระทบเรื่อง300แต่เป็นเรื่องของการ ปรับ การจ้างงานลักษณะงานแบบใหม่ผมเชื่อว่าเขาจะต้องมีการเปิดอีกเพราะว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยเมื่อมันมีการปรับ300เนี่ยนะครับแต่สวัสดิการต่างๆมันก็ยังมีอยู่นะดังนั้นเป็นการปรับตัวของกิจการที่เรียกว่า SME หรือว่ากิจการขนาดเล็กเสียมากกว่านะครับดังนั้นเชื่อว่า
ครับ
ในเรื่องของปัญหาด้านแรงงานเนี่ยนะครับมันไม่ใช่มีเฉพาะที่ใดที่หนึ่งนะครับอย่างวันนี้เองสมานฉันท์แรงงานไทยก็มีพี่น้อง
ครับ
มาร้องทุกข์แล้วก็วันนี้เองก็มีการเปิดแถลงข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องจาก เล็กตุลักษ์
อืม
นะครับณตอนนี้เองก็มันก็เป็นสาเหตุเชื่อมโยงกันนะฮะ
ครับ
เวลาค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นเนี่ย300 บาทมันก็จะมีการพูดคุยเจรจากับนายจ้างว่า ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย มันใช้กับคนงานที่แรกเข้านะ
ครับ
แต่คนงานที่อยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งคนเก่าและคนใหม่ นะคนใหม่เข้ามาได้300ในขณะที่คนเก่ายังกิน300หน่อย
อืม
หน่อยอยู่ในขณะที่ทำงานมา5 ปี 10 ปีแล้วดังนั้นมันจึงเกิดความเหลื่อมล้ำกัน
ครับ
นะฮะในองค์กรหนึ่งเนี่ยนะฮะดังนั้นบริษัทที่มี องค์กรของลูกจ้างเช่นสหภาพแรงงานเขาก็มีอำนาจในงานต่อรอง
ครับ
ที่จะขึ้นไปพูดคุยกับนายจ้างว่าเอ๊ะแล้วคนที่เก่าๆเนี่ย เขาจะทำอย่างไร นะครับเมื่อมีการปรับแล้วมันความเหลื่อมล้ำมันจะสไลด์ออกไปไหม
ครับ
ทีนี้มันก็มีการพูดคุยกันนายจ้างก็ลงมาคุยนายจ้างบางรายนะครับอย่างบางรายเนี่ยก็บอกว่า ก็ขั้นต่ำก็บังคับใช้ไปส่วนคนที่อยู่เก่าเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับเพราะว่าเป็นเรื่องของนโยบายของรัฐบาล นี่คือการพูดแบบกำปั้นทุบดินแต่ถ้าเป็นการบริหารแบบว่าแรงงานสัมพันธ์หรือว่าเพื่อรักษาองค์กรให้อยู่รอดนะครับ มันก็ต้องมีการขยับในเรื่องของค่าจ้างโครงสร้างค่าจ้างการปรับประเมินค่าจ้างประจำปีเหล่านี้มันควรที่จะมีนะครับอันนี้เป็น
ครับ
การที่เราได้รับเรื่องร้องเรียนมานะครับแต่ในเรื่องของบางที่นะครับ
ครับ
ก็ฉวยโอกาสตรงนี้ ในการที่จะปรับเปลี่ยนเลยนะครับก็คือเลิกจ้าง
อืม ครับ
เลิกกิจการไป
เดี๋ยวก่อนขอย้ำสิ่งที่คุณบุญสมได้ข้อมูลมาจากฝั่งของ ฝั่งภาครัฐ
ครับ
คือจำนวนตัวเลขของการเลิกจ้างเนี่ยอาจจะไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
แต่ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยทางผู้ประกอบการเองเจ้าของโรงงานต่างๆเนี่ยเขาพลิกวิธีอยู่แล้ว
พลิกอยู่แล้วครับ
เขาเปลี่ยนวิธีการเลิกจ้างอาจจะเอาเรื่องของโอทีไปผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีกี่วิธีนะเดี๋ยว ต้องขอความรู้จากคุณบุญสมด้วยนะครับซึ่ง มันบีบทำให้คนออกไปก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
ก็ ทำให้แรงงานต้องมีการปรับตัวโดยที่ไม่มีตัวเลข เป็นไปได้ไหมฮะ
อันนี้แน่นอนครับเพราะว่าในส่วนของวิธีการต่างๆเหล่านี้อย่างของอย่างหน่วยงานรัฐกระทรวงแรงงานเองหรือว่ากรมสวัสดิ์เนี่ยจะได้รับรายงานก็คือการเลิกจ้าง
ครับ
โดยนายจ้างแต่ใช่ครับแต่วิธีการของการเลิกจ้างเนี่ยมันมีหลายวิธี
ที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดๆอืม
เนาะเท่าที่ผมได้สัมผัสแล้วก็เห็นมาตลอดก็คือเรื่องของการเปิดโครงการ
ครับ
แต่โครงการสมัครใจจากกันด้วยดีเนี่ยนะฮะแต่ว่าจ่ายค่าชดเชยก็คือจ่ายเงินช่วยเหลือเท่านั้น แต่ไม่ได้จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายที่กำหนดไว้ตามอายุงาน
ครับ
สองก็คือ เมื่อเลิกจ้างปุ๊บก็ไปร้องกันเอา เนาะไปร้องกันเอาตามกฎหมายค่าชดเชยเหล่านี้นะจะได้ไม่ได้ก็ไปว่ากัน
ครับ อืม
เป็นการบังคับจ่ายหรือว่าอะไรยังไงกระทรวงแรงงานเองก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ได้มันก็ไปได้กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเท่านั้นเอง2 เดือน
ครับ ซึ่งเรื่องพวกเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เป็นข่าวออกมา
ไม่ได้เป็นข่าวครับเพราะว่าปกติเนี่ยการเลิกจ้างของนายจ้างเขาจะมีมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่วิกฤตน้ำท่วม
อืม ครับ อืม
นะฮะเมื่อปลายปีที่แล้วหรือว่าต้นปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ยังไม่ฝุ่นยังไม่จางเลยประเด็นปัญหาเหล่านี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข
อืม ครับ
นิคมต่างๆเนี่ยยังอยู่ระหว่างการเรียกร้องเงินชดเชยกันอยู่เลยนะครับในเรื่องของค่าจ้างค่าอะไรการเลิกจ้างหรือไม่อย่างไรพอมากระทบในเรื่องของ300ไหมพอเปิดประเด็นมามกราปีใหม่
ครับ
เปิดเลย
อืม
ค่าจ้าง300 บาทสื่อก็ออกมาว่ากระทบโรงงานกาเม้นลอยแพอะไรต่างๆตัวเลขกลมๆก็คืออย่างที่ท่านบอกว่า100ไอ้พันกว่า
ครับ
นะครับดังนั้นนะครับ ในส่วนของกระบวนการแรงงานเนี่ยเราวิเคราะห์แล้วนะครับว่านายจ้าง ไม่ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการอะไรนะฮะ เขายังคงใช้วิธีการปรับลด คนงานด้วยระบบของเขาอยู่อย่างเช่นเรื่องของการ300 บาทเนี่ยมันเป็นเรื่องของค่าจ้าง ก็จะเอา OT เอารายได้อื่นๆที่ได้ประจำเนี่ย ก็เอามารวมเป็นค่าจ้างซะ
อืม
ก็พอเอามารวมเป็นค่าจ้างปุ๊บ
ครับ
นิยามของค่าจ้างไปตีความก็ถือว่าเป็นค่าจ้าง
เอาละครับ
เหล่านี้เป็นต้น
ยกแรกเอาเท่านี้ก่อนนะครับเราเห็นแต่ละมุมมองแล้วนะครับว่า ทางด้านของลูกจ้างเองก็บอกว่านายจ้างเขาปรับเปลี่ยนไปก่อนหน้านี้แล้วคุณผู้ชมครับ เห็นอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่และจะแก้ไขกันอย่างไรนะครับท่านคือ หนึ่งในผู้ที่จะร่วมสร้างบ้านแปลงเมืองเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะใช้วิธี SMS ตั้งคำถาม ถึงใครก็ได้หรือว่าจะทั้งหมดก็ได้นะครับด้วยการพิมพ์ NV เว้นวรรคตามด้วยข้อความและส่งมาที่ 4642233 หรือจะฝากข้อความที่หมายเลข 029649078 หรือ 0876735552 นะครับเราจะพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาคุยกันต่อในประเด็น ขึ้นค่าแรง300 บาทใครรอดใครรุ่งและใครร่วงสักครู่เดียวครับ